ครับ สวัสดี วันนี้วันศุกร์นะครับที่นี่ วันนี้มาเจอกันที่โคกหนองนานะครับ วันนี้น้องแจนเรียนออนไลน์ วันนี้ทำไข่ครับ ทำไข่ให้กิน เมื่อคืนนี้โอ้โหคิดว่าฝนตกแน่นอนครับ ฝนตกแน่นอน เตรียมอุปกรณ์ เตรียมเต็นท์ เตรียมอะไรครับ มันรั่วครับ คือเราทำชั่วคราวนะครับในที่นอนเราเมื่อคืน เรานอนที่นี่กัน ปอก อ่ะ ถือไว้ให้พ่อ ปอกปลากระป๋องครับ กินปลากระป๋องกัน อยู่แบบง่ายๆครับ เจ้าทาโร่มาแล้วครับ ไปเล่นน้ำแต่เช้าครับ
ทาโร่ไปเล่นน้ำไหนมา
ทาโร่ไปเล่นน้ำมาแต่เช้า โอเค เดี๋ยวเราเดินวันนี้ไปถอนหญ้ากันนะครับ วันนี้น้องแจนเรียนออนไลน์นะครับ โอ้ยเปียกครับ ทาโร่ครับ ไปเล่นกลางนามาครับ ไปวิ่งเล่นมาเปียก น้องแจนเอ้ยเอาเก้าอี้ไปไว้นู่น เดี๋ยวให้น้องนอนตากแดดนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบๆกัน เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของเรานะครับ วันนี้เราถอนหญ้า นั่นแหละผมไปเมื่อเช้านี้ประมาณสัก 6 โมงเช้าครับ ลงไปถอนหญ้ามาครับ บรรยากาศของเรานะครับ น้ำก็เริ่มมีสักของเราครับ ต้นไม้ภาพรวมๆกันนะครับ เมื่อคืนก็นอนที่โอ้โหฝนว่าจะตกเมื่อคืน ว่าจะตกสุดๆเลย แต่ไม่ตกนะครับ ลมมาสักพักนึงก็หายออกไปครับ พายุจะเข้าวันนี้ก็น่าอยู่ท้องฟ้าครับ น่าจะมีโอกาสนะครับ น่าจะมีโอกาส เมื่อวานนี้ก็สูบน้ำทั้งวันครับ สูบน้ำพอได้ครับ สูบน้ำพอได้ ข้าวก็มีหญ้าตีนเป็ด มีหญ้าอะไรขนนกครับ ปล่อยไว้ครับ เราเอาแต่หญ้าไอ้ต้นแดงๆอ่ะเขาเรียกต้นอะไรไม่รู้ ที่มันเม็ดดำๆครับ นา อันนี้ก็เดี๋ยวผมหมุนกล้องนิดนึงนะครับ นี่ครับภาพรวม มันจะเป็นแดนๆเหมือนมันเป็นม้านะครับ คือที่ดินที่นี่เป็นดินทรายนะครับ แล้วเราปรับที่ยังไม่ได้นะครับ เราปรับที่ยังไม่ได้ เราปรับที่ยังไม่ได้ มันก็เลยเกิดเป็นข้าวม้านะครับ เดี๋ยวเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วไปดันคะนาให้มันใหญ่ฝั่งนู้นครับ เพราะว่าเราสูบน้ำมาแล้วมันล้นไปนะครับ มันสูบน้ำไม่เต็ม ที่จริงน้ำเรามันสามารถสูบได้เต็มนะครับเนี่ย บรรยากาศกันว่าเรามาถอนหญ้ากันวันนี้ อุปกรณ์เรานะครับมีหญ้าพวกเขาเรียกตีนเป็ดหรือเปล่าไม่รู้ครับ กับหญ้าคนๆที่เป็นดอกเล็กๆนะครับ แล้วตัวนี้เดี๋ยวเกี่ยวไปสีไปเดี๋ยวมันก็หลุดออกจากเม็ดข้าวนะครับ แต่ข้าวไม่เจริญเติบโตไม่เป็นไรครับ ตัวนี้เราจะไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ ยาฆ่าหญ้าไม่ได้ใช้ ยาฆ่าแมลงไม่ได้ใช้ เราทำไว้กินนะครับ เผื่อมันได้ดีครับ อันนี้ข้าวเป็นกข15ไอข้าวหอมมะลิ15นะครับไอ105ครับ105ไปดูข้างถุงมาแล้วครับ อันนี้ดูรอบๆของเรานะครับวันนี้ วานวันแม่ มาถอนหญ้ากัน โคกหนองนา ทำไว้ครับ ที่จริงผมก็จะไม่ได้ทำนะตรงเนี้ยที่จริงไม่ได้ทำที่จริง มันเป็นที่ของไอ้จงนะครับ ที่ตรงเนี้ย พอดีเลยขอพ่อตาครับทำแบ่งที่กับน้องเขาครับเขามีพี่น้องสองคนนะครับ ตอนแรกว่าจะไปเอาที่นู่นครับ ที่ ตรงตีนเขานู่นนะครับ เป็นไร่นะครับ ตอนแรกว่าจะให้น้องเอาที่นี่18ไร่แล้วก็ที่บ้านกับบ้านนะครับ แล้วคราวนี้พอดีน้องเขาเปลี่ยนใจ เขาจะเอาที่10ไร่40ไร่นะครับ ที่ทำไร่กับทำนานะครับเขาเปลี่ยนกระทันหัน ผมก็เลยตอนแรกถ้าทำที่นู่นผมคงไม่ได้ทำโคกหนองนานะครับ เพราะมันจะอยู่ที่ในป่านิดนึง ผมก็จะไม่ได้ทำ ผมก็ว่าจะทำโครงการแค่ขุดสระแล้วก็กักเก็บน้ำแล้วก็ทำนาทำไร่ที่นู่นนะครับ ปลูกป่านิดๆหน่อยๆครับที่นู่น แต่คราวนี้ น้องเขาเปลี่ยนใจเนาะเขาอยากได้ที่40ไร่ จงก็เลยกลับมาเอาบ้านกับที่นะครับ กลับมาเอาบ้านกับที่แล้วก็ที่18ไร่ที่นี่ผมก็เลยเห็นมันแบบ พอที่จะสร้างโอกาสได้ครับเพราะมันติดทางลาดยางนะครับ ติดทางลาดยางไปมาสะดวกนะครับ ไปมาสะดวกผมก็เลยตัดสินใจ เทงบลงมาทำเป็นโคกหนองนา ตรงนี้นะครับ คือที่ตรงนี้มันเป็นที่สปกนะครับ คือบอกให้ทุกคนรู้ว่าเป็นที่สปก คือความเป็นจริงผมแล้วอะ ผมเป็นนักธุรกิจเนาะเป็นแบบว่าหัวการค้าครับที่นี่มันจะขายไม่ได้ มันจะเขาให้ใช้แค่ทำมาหากินนะครับ เป็นที่สปก ไอ้จงมันก็เลยอยากจะได้แบบเป็นที่มรดกตกทอดของปู่ย่าตายายไว้นะครับ ผมก็เลยเทงบผมลงมาไว้ให้เขา นะครับ ที่จริงผมจะไปทำที่สุโขทัยนะครับ ว่ากำลังหาซื้อที่อยู่ที่สุโขทัย ครับหาที่สุโขทัยทำ ผมก็มีที่อยู่ที่นู่นเหมือนกันประมาณ6ไร่นะครับ แม่ยกให้ที่นู่นครับเป็นที่สปกเหมือนกันตอนแรกผมว่าจะไปทำแต่มันจะไปพัฒนาไม่ได้ครับ มันอยู่ในป่านะครับ ผมเดินทำนาตั้งแต่ป.5 นะครับ ขุดคันแทนาครับเอาควายไถนะครับ บางคนคิดว่าผมมาทำไร่ทำนามันทำเป็นหรือเปล่านะครับ ผมทำนามาแต่เด็กนะครับ คนอีสานนะครับ ทำนาแต่เด็กเดินไปนานี่ไม่ต่ำกว่า10โลครับ ไปกลับ10โลครับ กับแม่ครับกับพ่อเลี้ยงควายนอนนา โอ้ยนาที่ ลานหอยก็ไม่ใช่ทำง่ายๆนะครับ อยู่ในติดเขาครับในป่าครับเดินไปครับ เมื่อก่อนนี่คือเราไม่มีต้นทุนชีวิตเราเนาะตอนนี้เราพอที่จะ จับกิจการได้จับนั้นมีเงินมีทองเราก็มาพัฒนาไว้นะครับ ที่เนี้ย มันอยู่ใกล้ครับ มันมีถนนนะผมก็เลยลงทุนนะครับ ถ้าใครคิดจะทำโคกหนองนานะครับ ลงทุนมหาศาลหรือลงทุนเยอะๆเราต้องดูทำเลเราด้วยนะครับ ว่าหนึ่ง มันติดถนนไหมถ้ามันติดถนนพร้อมที่จะ พัฒนาเป็นหมู่บ้านได้หรือบ้านได้เราค่อยทำนะครับ ถ้าเราทำแบบเล็กๆในแบบนั้นไม่ต้องทำเยอะนะครับ ไม่ต้องทำเยอะอะไร ผมทำไว้นู่นเจ๊เขา มาถอนหญ้านะครับ มาถอนหญ้า เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราถอนหญ้าอันไหนกันนะครับ แบบไหนกัน ทุกคนก็บอกว่า เอ๊ะ ผมพอที่จะมีเงิน แต่ทำไมไม่ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ เหมือนที่ผมพูดนะครับ ยาฆ่าหญ้ามันก็ทำลายสิ่งแวดล้อมผมทั้งหมดนะครับ หอยเขียดนะครับ มีเขียดเริ่มมีแล้วนะครับ เขียดเริ่มมีแล้วนะครับ ลูกอ๊อดอะไรเริ่มมีแล้ว ผมสูบน้ำใส่นาครับ เป็นน้ำขี้ปลานะครับ นะครับ นะครับ มันก็จะมีดอกหญ้าครับ พวกนี้ครับ เดี๋ยวมันก็ปลิว เดี๋ยวมันก็ยุบหายเองครับ นะครับ จะมีสองบิ้งนี่แหละที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวเราค่อยมาปรับใหม่นะครับ นะครับ มันก็มีหญ้าเนี่ย เขาเรียกข้าวม้าน ข้าวม้านอะไรนี่ครับ เนี่ย ผมเดินเข้าไปดูนะครับ นี่ข้าวม้าน ก็คือมันเป็นดินทรายเนาะ แล้วมันสูงนะครับ มันปรับดินไม่ได้ครับ เนี่ย มันปรับดินไม่ได้ เราก็ต้องทำขังน้ำให้อยู่ครับ นี่คือต้นหญ้าที่เราจะถอนทิ้งนะครับ เนี่ย นี่ครับ เนี่ย ต้นอย่างเงี้ย เนี่ย ถ้าเราถอนทิ้งได้ปุ๊บ เดี๋ยวปีหน้ามันก็จะไม่มีแล้วนะครับ ค่อยๆเอาออกไป ถ้ามันทำให้เกิดเป็นลูกปุ๊บ เวลาเราสีปุ๊บ เม็ดมันก็จะออกมา มันก็จะฝังอยู่ในดินนะครับ เพราะนาผมจะไม่ได้เผาฟางนะครับ นี่มะฮอกกานี ต้นไม้เรา ดินเรานะครับ น้ำพอมีเลี้ยงประทังได้ครับ มันก็มาถอนหญ้าเอาครับ ได้เท่าไหร่เราเอาเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมันก็ปล่อยให้มันยุบเนี่ย มันเป็นดอกอย่างนี้ครับเนี่ย เดี๋ยวมันจะเป็นลูกครับ เนี่ย นี่ครับ มันจะเป็นดอก นี่ครับ ผมถอนให้ดูนะครับ เนี่ย เนี่ย อึ๊บ มาถอนออก อึ๊บ นี่ครับ ผมจะมาถอนหญ้าตัวนี้ออก ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นครับ เสร็จหมดแล้ว เหลือสองแปลงนี่แหละ ค่อยๆทำครับ เวลาข้าวมันตั้งท้องแล้วมันจะถอนไม่ได้ เนี่ย มันเป็นอยู่ครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เยอะ ปีที่แล้วไม่ได้เลยครับ สองบิ้งเนี่ยไม่ได้เลยข้าว คือปีที่แล้วผมไม่ได้สูบน้ำเลยนะครับ คือผมเก็บน้ำไว้รดน้ำต้นไม้นะครับ ปีที่แล้ว ก็เลยไม่ได้สูบน้ำใส่นา ก็ได้ไปประมาณเกวียนนึงนะครับ นา 7-8 ไร่ก็ถือว่าขาดทุนนะครับ แต่เราก็ได้ฟางนะครับ ได้ฟางมา ได้ความรู้หลายๆอย่างนะครับ เหมือนทุกอย่างเราก็ต้องใช้เงินซื้อแลกความรู้ครับ เห็นไหมครับ หญ้าเยอะครับ นี่ครับ หญ้าเยอะ ผมก็มาเดินถอนหญ้ากัน ก็เดินถอนหญ้านะครับ ก็ลุยน้ำอย่างนี้แล้วครับเนี่ย มีทาโร่จัดการไว้ครับ ทาโร่ไอตัวแสบครับ มาเล่นนอนเกียก แล้วก็ขึ้นไปนอนกับน้องแจนนะครับ นี่ครับข้าว มันก็มาถอน มีสองบิ้งนี่แหละไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับ สองบิ้ง แต่ว่าอีกหลายๆบิ้งพอได้ครับ นะครับ ค่อยๆทำครับ วันนี้เราก็มาคุยกันเรื่องมาถอนหญ้าว่าผมมาถอนหญ้าอะไรนะครับ เนี่ยครับ นี่ หญ้าดอกแดงๆตรงเนี้ย ถอนออกครับ พี่เป็นหญ้าขนนกเนี่ยผมก็เก็บไว้ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันออกดอกเสร็จแล้วมันก็จะยุบลงไปนะครับ เนี่ย เราจะทำเป็นแบบ ไม่ให้มียาฆ่าหญ้าเข้ามาเกี่ยวข้องในพื้นที่ของเรานะครับเพราะว่าผมจะมารักษา หอยปู นะครับแล้วก็ ไอเขาเรียกว่าอะไรของเราด้วยครับไอ การอยู่กินของเราครับอย่าให้มีสารเคมีลงมาเยอะครับแต่ปุ๋ยผมยังใช้อยู่นะครับปุ๋ย ผมใช้ปุ๋ย แปลกประหลาดเขาเห็นแล้ว เขางงกับผมผมใช้ปุ๋ย ไออะไรตาหัวคนนะครับ22 4 22ครับให้ข้าวแตกกอ ผมบอกว่าเอาข้าวที่ว่ามาเร่งผลทำไมเร่งดอกทำไมครับ ผมใช้สูตรของผมคือ ผมจะมาเร่งหญ้าครับ นี่ครับให้มันออกดอกเลยครับ ให้มันออกดอกหนีข้าวครับ เพราะข้าวมันยังไม่ได้อายุของมันครับข้าวอายุของมันเป็น น่าจะเป็นข้าวไวต่อแสงมั้งครับข้าวตัวนี้120วันนะครับ ข้าวดอกหอมมะลิ หรือเปล่า105เนี่ยตัวเนี้ย ที่จริงข้าวตัวนี้เขาผมไปดูในเน็ตนะครับเขาจะปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อนะครับ พอดีปีนี้มันเป็น8 2หนผมก็เลยทำเร็วนิดนึงครับถ้าปีนี้ได้ผลผลิตดีเดี๋ยวปีหน้าผมก็จะลงนู่นแล้วครับประมาณวันแม่ครับเพราะว่าผมจะทำลงข้าวโพดด้วย ลงข้าวโพดลงถั่วลงอะไรเดี๋ยวมาเสริมดินใหม่ครับทำดินใหม่ นะครับหญ้าเยอะครับ ปล่อยครับ เดี๋ยวมาถอนเอาแต่ ต้นตัวสีแดงๆผมก็ไม่รู้หรอกต้นอะไร น้ำขาดครับมันขาด ตอนนั้นน้ำที่เข้ามามันขาดคลองไส้ไก่เราครับ ตอนรอบนอกเดี๋ยวผมจะเปิดน้ำใส่ไว้ครับสักอาทิตย์นึง เดี๋ยวผมจะมาต่อสักอาทิตย์นึงแล้วผมก็แต่กอดีครับเนี่ยครับ ถ้านาดำนะครับสุดยอดเลยครับเดี๋ยวปีหน้านี้จะเป็น ใช้แบบหยอดนะครับ ปีหน้านี้ผมจะปรับที่แล้วก็หยอด เพราะของลุงเขาก็ใช้หยอดนะครับของมี่เขาใช้หยอด นะครับ ปัญหาของดินของเราก็คือมันกัดเซาะครับถ้าใส่น้ำเต็มแล้วก็กัดเซาะอยู่อย่างนี้ครับเนี่ย ซับเรานะครับ ก็มันจะอยู่ข้างนอกๆ เนี่ย8แผงผมยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยครับ จริงๆตรงนี้เป็นที่พักได้ครับที่พัก มันจะเห็นนะครับเย็นๆที่ของเรานี่ด้านหลังนะครับนี่ด้านหลัง มาถอนหญ้ากัน ค่อยๆทำครับค่อยๆทำกัน ก็มาขอที่เขาก็ต้องทำให้มันดีครับ อนาคตผมก็จะเป็นบ้านมีฟาร์มมีอะไรทุกอย่างอยู่ในนี้แล้วครับ ไม่ออกไปไหนแล้วเนี่ย มี วิ่งนี้ดีครับ ข้าว ต้องทำให้ได้แบบนี้ครับ ต้องทำให้ได้แบบนี้ เดี๋ยว วันสองวันนี้จะสูบน้ำใส่ ตอนนี้ใส่น้ำบาดาลอยู่นะครับ ใส่น้ำบาดาลเข้าไปช่วยประคองก่อนเดี๋ยวเอาน้ำขี้ปลาใส่ครับ มันซึม น้ำนั้นปุ๊บแล้วมันซึมลงไปในสระใหญ่ครับ มันเลยหมดเร็วนะครับเนี่ยมันหมดเร็วคลอง ตรงคลองไส้ไก่มันไปซึมอยู่ตรงนู้นนะครับ มันไปซึม ตรงทางเข้าที่ ผมปิดท่อไว้ครับ เดี๋ยวมีปลาลูกคอกแล้ว อยู่นั้นวันนี้ เจ๊จงเขาไป เดินสำรวจรอบที่ครับ ตรงคลองรอบนาครับปลาช่อนเข้ามาครับ มีลูกด้วยปลาเขาเรียกปลาลูกคอกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมก็ลืมไปหมดแล้ว นี่ครับผมก็จะให้เรามาเดินดูต้นไม้แล้วครับ เดี๋ยวก่อนสักอาทิตย์หน้า เดี๋ยวก็จะมาแต่งกิ่งครับ เดี๋ยววันนี้เอาหญ้าก่อน มาเอาหญ้าให้ข้าวก่อนเดี๋ยวข้าวมันตั้งตัวได้ปุ๊บมันก็จะ ไม่โดนเหยียบย่ำนะครับ ต้องรีบทำ โอ้ตอนที่ผมเป็นเด็กๆนะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยโอ้โห ผมทำเนี่ย ลำบากมากเลยครับทำนาเดินเป็น10 โลครับทำนาครับ แล้วใช้ไม้เสียบเสียบเสียบแล้วก็ ไปถอนหญ้าครับ ยิ่งกว่านี้ครับ โอ้แต่นี่ถือว่าจงโชคดีครับที่มา แล้วก็โชคดีที่จงมาได้ที่ตรงนี้ด้วยแหละ นะครับ ผมก็ พร้อมที่จะ ลงทุนได้ก็ลงทุนนะครับ เราจะลงทุนอะไรทุกอย่างเราก็ต้องดูศึกษาให้ดีก่อนนะครับ ว่าที่ทางเราเหมาะสมไหม นะครับ พร้อมที่ว่ามันจะต่อยอดให้เราได้ไหมนะครับ ไม่ใช่ว่าไปทำแบบโอ้โหอยู่ธุรกันดารลงทุนเป็นล้าน ลงทุนเป็นแสนมันก็ไม่ถูกต้องนะครับนี่ฟางเริ่มเน่าแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปคุมครับ ตรงนี้ก็จะมาขุดเป็นแท้งน้ำนะครับที่จริงผมจะทำเป็นแท้งน้ำตรงเนี้ย เดี๋ยวรออะไรมันลงตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวเดินไฟเข้ามาก่อน เดี๋ยวให้คลองลอยแล้วก็ที่เขาทำถนนมาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้ต่อไฟเข้ามานะครับ จะได้ทำถนนได้ เดี๋ยวอีกตอนนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูสวนไผ่นะครับ น้ำขังตายนะครับ ประมาณ10 กว่ากอนะครับ ไม่รู้มันจะฟื้นขึ้นหรือเปล่า นะครับ มันจะฟื้นขึ้นหรือเปล่านะครับ โอเค ยังไงผมฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผม ไปถอนหญ้าก่อน อากาศกำลังดีครับ อากาศกำลังดี เดี๋ยวผมจะไปถ่ายตรง สวนไผ่ให้ดูว่าไผ่มันตายแบบไหนนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ